มันจะมาตัวอะไรเนี่ย ต้นหูดอก
สาวน้อยซันเดย์สาวน้อยซันเดย์ <laughs> กับชุดสวยค่ะกับพ่อปูทราย พ่อปูทรายก็รูปหล่อหูใหญ่โอ้ยโอ้ยได้ชุดใหม่ดีใจนะคะแม่แม่ ได้ชุดใหม่ดีใจ วิ่งไปวิ่งมาวันนี้ก็ได้เจอพ่อด้วย โอ้ยพ่อปูทรายรูปหล่อนะแม่แม่พ่อปูทราย รูปหล่อมากเลย วันนี้มาให้กำลังใจลูกสาววันนี้ก็ วันที่14นะคะ ที่วันที่น้องเกิดวันที่17วันนี้ก็ครบ14 วันแล้วเนาะที่น้องมาดูโลกใบนี้กับเรานะคะ <laughs> เอ้ยเอ้ย น่ารักมากเลย ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยโอ้วิ่งไปวิ่งมาดีใจได้ชุดใหญ่นะคะ แม่แม่ดู โอ้ยโอ้ย โอ้ยสาวน้อย สาวน้อย วันนี้พ่อก็มาให้กำลังใจด้วยน้องพอสน้องพอสด้วยนะคะ ควานช้างน้อย เป็นกำลังใจให้น้องพอสด้วยนะคะ แม่แม่จ๋าน้องพอสนะคะ พลายผู้ทราย แล้วก็น้องซันเดย์น้อยค่ะ แม่แตงโมค่ะ <laughs> ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้สาวน้อยซันเดย์ด้วยนะคะโอ้วิ่งไปวิ่งมาดูชุดดูชุดหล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 ุด หลุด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  อ่ะพ่อควานจะทำยังไงพ่อควาน14 วันพ่อควานจะเอามาอยู่แล้วเด้อแม่แม่เอ้ย มาดูสาวน้อยซันเดย์กับชุดสวยนะคะ ชุดสวยนะคะ14 วันเด้ลูก อ่ะก็คลอดวันที่17เด้ เออ2 อาทิตย์ดูวะ อย่างนี้ต้องเป็นตาหักเนาะนี่ เอาเคอรี่เคอรี่เคอรี่มาแล้วเคอรี่น้อย อ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกับน้องซันเดย์น้อยดีใจกับชุดใหม่นะคะ นี่ใส่กระโปรงขาวโอ้ยสาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยลำวงนะคะ สาวน้อยลำวง น้องซันเดย์น้อยนะคะ พ่อผู้ชายวันนี้มาให้กำลังใจน้องพอดนะคะ น้องพอตเตอร์กับคุณพ่อก็มาด้วย ขอบคุณ ขอบคุณควานช้างขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องซันเดย์น้อยนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ